ประเทศไทยเช้าวันนี้จะว่ากันไปแล้วมีแค่ข่าวเดียวจริงๆนะ
อืม เมื่อวานนี้เขาจับตามองกันเยอะนะ สิบหก สิงหา
กลบทุกข่าว
ถนนราชดำเนิน
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
อยากจะใช้คำว่าม็อบ ปลดแอกเมื่อวาน
ค่ะ
มันพิสูจน์แล้ว
อืม
จุดติด
จุดติดละ
จุดติดทีนี้
แล้วยังไงต่ออ่ะอืม
เบื้องหลังเบื้องหลังขอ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 งปรากฏการณ์จุดติดเนี่ยมันก็มีเยอะ
อืม
ถูกไหมฮะ
มีปัจจัยอะไรที่มันมาก่อนหน้าที่เป็นเหตุและปัจจัยหนุน
เข้าใจถูกต้อง เมื่อวานที่บอกว่าจุดติดก็เพราะว่า
อืม
เป็นครั้งแรกหลังรัฐประหารกระมังที่ผู้คนกล้า ออกจากบ้าน ลงท้องถนนด้วยจำนวนคนที่เกินหมื่น
อืม
เมื่อครั้งวันจันทร์ที่สิบที่ธรรมศาสตร์รังสิตคนไปชุมนุมกันแต่กลุ่มๆก็คือหมื่นหมื่นนิดๆทุกคนก็บอกว่ามันติดแล้ว
วันนั้นก็เยอะนะ เออ วันนั้นก็เยอะนะ
ปรากฏว่าเมื่อวานสิบหกสิงหา
อืม
ราชดำเนิน
ค่ะ
มันมากกว่า หนึ่งหมื่น
ใช่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยแหละค่ะ เป็นเชิงสัญลักษณ์ด้วย
เขาพูดกันที่ตัวเลขสองสามหมื่นเสียด้วยซ้ำไป
อืม
ดังนั้นต้องใช้คำว่ามันจุดติด
อ่า ยอมรับความจริงว่าจุดติด
แต่เบื้องหลังปรากฏการณ์จุดติดมันคืออะไร
มีเหตุและปัจจัย
ก็มีหลายเบื้องหลังนะ
อืม
เอาสักเบื้องหลังหนึ่งเราเปิดด้วยเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะ
คุณหมอสุพัฒน์ หาสวรรณกิจ
ค่ะ
คุณหมอสุพัฒน์ หาสวรรณกิจเนี่ย เป็นหมอที่จะนะสงขลาใช่ไหมครับ
ใช่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะค่ะผอ.โรงพยาบาล
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันก็เป็นรองประธานชมรมแพทย์ชนบท
ภาคใต้
ภาคใต้
ใช่ค่ะ
เขาจะมีรองประธานชมรมหลายคนกระจายตามภาค
อืม ใช่ค่ะเป็นการแบ่งพื้นที่คลุมไป
ภาคใต้ก็ต้องหมอสุพัฒน์
ถูกต้อง
วันนี้เมื่อพูดถึงแพทย์ชนบทก็ต้องบอกว่าหมอสุพัฒน์เกือบจะเป็นคนเดียวที่ยัง
อืม
active ที่ยัง action อยู่นะ
คือ action มาโดยสม่ำเสมอหมอสุพัฒน์อะ
ขณะที่แพทย์ชนบทคนอื่นๆหลบไปอยู่หลังฉากหมดละ
<laughs> อืม รอจังหวะ รอจังหวะ
เหรอ
อืม เอาอยู่ที่จังหวะไง จังหวะเวลาแล้วก็ประเด็น
เลยครับ เลยครับ อ้าวอ้าว คุณหมอสุพัฒน์โพสต์ Facebook เปิดความในใจ
อืม
ผมต้องยอมรับความจริงและผมต้องขอโทษ
ใช่ค่ะ วันแห่งการปลดปล่อยของผมเอง คำขอโทษจากหัวใจของหมอสุพัฒน์คนนี้ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
ค่ะ
คุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจแพทย์ชนบท
อืม
โพสต์ใน Facebook ของคุณหมอเอง
ค่ะ
ย่อเรื่องดีกว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ สรุปว่า
ผมต้องยอมรับความจริงว่า ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ไปกวักมือเรียกทหารมา
อืม บัดนี้
บัดนี้
ถึงเวลาแล้ว ที่ผมต้องกล่าวคำว่า ขอโทษ
เรื่องของเรื่อง
อืม
เรื่องของเรื่องนะ
ค่ะ มันมีที่มาที่ไปใช่ไหม
เรื่องของเรื่องนะมันมีที่มาที่ไป
อืมมีการอธิบายอย่างยาวเลยแหละ
สมัยม็อบนกหวีด
เออ
สมัยม็อบนกหวีดคุณหมอสุพัฒน์ก็โพสต์ตรงๆ
อืม
ผมนี่แหละก็เป็นหนึ่งในขบวนการม็อบนกหวีด
ใช่
ผมไม่ยอมรับการยุบสภา
อืม
ผมไม่ยอมรับการเลือกตั้งใหม่ ผมไม่ยอมรับว่านั่นคือทางออกทางการเมืองบนวิถีประชาธิปไตย
ค่ะ ในวันนั้น
เมื่อผมไม่ยอมผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมเพราะไม่ยอมในครั้งนั้นมันเหมือนเป็นการกวักมือเรียกทหารออกมา
ค่ะ
และนับจากนั้นเป็นต้นมาเจ็ดปีที่ผ่านมา
อืม
เป็นเจ็ดปีที่ในมุมมองของหมอสุพัฒน์นะคนอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอาเฉพาะคุณหมอสุพัฒน์ดีกว่า อืม
เราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับคุณหมอสุพัฒน์
อืม
เราทำหน้าที่ตรงนี้เราไม่ควรมีความเห็นเฉพาะตัว
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เอาเป็นว่าความเห็นของคุณหมอสุพัฒน์หาสุนกิจก็แล้วกัน
อืม
เจ็ดปีที่ผ่านมาเป็นเจ็ดปีที่ประชาธิปไตยถอยหลัง
อืม
ลงคลอง
ค่ะ
ก็แล้วแต่
จริงๆเขาตั้งเป้าตอนนั้นอยากเห็นประชาธิปไตยไปข้างหน้าและอยากเห็นการปฏิรูปไง
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ ครับ
อืมที่ขับเคลื่อนในตอนนั้น
ใช่
อืม แต่หกปีเจ็ดปีผ่านไป มันไม่ใช่อย่างที่เขาเคยออกมาเคลื่อนไหว
มันไม่ใช่อย่างที่จินตนาการ
ใช่ที่ออกมาตอนนั้น
ดังนั้นดังนั้นเมื่อลงจากเวทีกปปสวันนี้มายืนข้างๆเวทีม็อบปลดแอก
ค่ะ
และมองน้องๆ
ใช่ แอบไปสังเกตการณ์มาแล้วเขาบอก อืม
เมื่อมองน้องๆก็เกิดความรู้สึกละอาย
อืม
อดสูเสียใจ
เขาขอโทษกับน้องๆนักศึกษาด้วยอืม
และในที่สุดก็ตัดสินใจโพสต์ปลดปล่อยความรู้สึกที่มันกัดกินอยู่ในหัวใจมาตลอดหกปีเจ็ดปีที่ผ่านมา
ใช่
ด้วยการโพสต์ขอโทษนิสิตนักศึกษาประชาชน
อืม
ที่ทิ้งภาระให้น้องๆต้องมาทำอะไรต่อมีอะไรต้องมาเหนื่อยยากณวันนี้
ในวันนี้ จากวันนั้นที่เคยไปร่วมกับกปสนั่นแหละ
ทีนี้ทีนี้เอาละเอาละ
อืม
เราบอกก่อนนะเราเราไม่สามารถจะเห็นด้วยและเราไม่สามารถจะไม่เห็นด้วยกับใครอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
เรามีหน้าที่เฝ้ามองปรากฏการณ์ทางสังคมทางการเมืองแล้วหยิบฉวยมาบอกกล่าว
ใช่ค่ะ นำเสนอในสิ่งที่เกิดขึ้น
ด้วยความเคารพ จากการมอนิเตอร์อย่างเร็วๆนะพบว่าคนอย่างคุณหมอสุพัฒน์หาสุวรรณกิจมีจำนวนไม่น้อย
ค่ะ
และตรงนี้นี่เองเป็นอีกหนึ่งเชื้อไฟที่ทำให้ม็อบปลดแอกมันจุติ
นั่นสิ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะ เป็นจุดที่บอกอะไรบางอย่าง
มันเห็นชัดเลยนะว่าอดีตม็อบนกหวีดบางคนระดับทองคำนะ
อืม
ม็อบนกหวีดเขาจะมีหลายระดับนะ
ค่ะ
ถ้าระดับทองคำต้องถือว่าเกรดพรีเมียมใช่ไหม
โอ้ แกนหลักเลยล่ะ
เกรดพรีเมียม
อืม
กปปสวันนี้มาร่วมชุมนุมกับม็อบปลดแอก
ค่ะ
มันสะท้อนอะไร
บอกอะไรล่ะ
สรุปก็คือคนผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็เป็นแนวร่วมของม็อบปลดแอกก็เป็นอีกหนึ่งเหตุอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ม็อบปลดแอกเมื่อวาน
โอ้โหคนหลั่งไหลมาใช่
ต้องรับนะ มันจุดติด
ถ้ายอมรับความจริงกันก็คือมันจุดติดแล้ว
มันจุดติด
อืม